สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Honda Civic EG สี่ Door ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้จูน E ยี่สิบ ไว้ให้ใช้แล้วนะครับ เป็นรถบ้านสภาพพร้อมใช้งาน แต่งไว้สวยครับ ของแต่งเพียบ แนววัยรุ่นครับ เครื่องหัวฉีด บี ยี่สิบ วางมาใหม่ๆ พร้อมเกียร์ครับ ลงเล่มแล้ว สีน้ำเงินแก้วก็ลงเล่มแล้วครับ ช่วงล่างเงียบนิ่งไม่มีดังครับ จัดทรงล้อลาย อาร์ อี สามสิบ ไปครับ โช้คเซ็ตไว้อย่างดีครับ พร้อมใช้งาน ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบ แอร์หนาวครับ วิทยุเสียงดี เบาะคู่หน้าแขนเดียวเป็นตัวนอกครับ โดยรวมแล้วสภาพพร้อมใช้งานหล่อๆ เอาไปใช้ได้เลยครับ ภาษีหมดปี หกห้า ครับ ดูรถได้ที่พุทธมณฑลสายสองครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ท้ายคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ใต้คลิปก็มีนะครับ ติดต่อไปได้เลยครับ